เหลือห้านาทีนะวันนี้ <laughs> นะมองสิ่งต่างๆด้วยสายตาของผู้กระทำผิดนะฮะจงมองสิ่งต่างๆด้วยสายตาของผู้กระทำผิดลองเอาเรื่องนี้ไปคิดและตีความกันเองนะฮะลองเอาไปตีกันเองแต่ว่าของผมก็ตีความออกมาในในความหนึ่งแล้วนะฮะนั่นก็คือการที่เรา <coughs> แยกตัวเองออกมาก่อนเนาะเสร็จแล้วเราเรามองดูว่าเออทำไมเขาถึงกระทำผิดแบบนั้นทำไมเขาถึงทำความผิดเรื่องนั้นหรือว่าเขาทำอะไรที่ผิดพลาดนะถ้าเราสวมวิญญาณและลองไปแทนที่เขานะ เราอาจจะเข้าใจมากขึ้นก็ได้นะเพราะว่าในการที่คนเราจะกระทำอะไรผิดสักครั้งหนึ่งเนี่ย ส่วนใหญ่ นะส่วนใหญ่คนที่กระทำความผิดเนี่ยจะไม่ได้ตั้งใจ นะจะไม่ได้ตั้งใจ นะและส่วนรองลงมานั่นก็คือคนที่กระทำผิดเนี่ยส่วนมากมักจะคิดว่าตัวเองถูก เนาะเอาแค่สองข้อนะเราตีความแค่สองข้อก่อนเนาะเพราะวันนี้ก็มีมีเวลาสั้นอย่างที่บอกเหลือแค่ห้านาที นะ หนึ่งนะ ไม่ได้ตั้งใจ นะ สองคิดว่าตัวเองถูกอ่ะมีข้อที่สามนั่นก็คือไม่เข้าใจใน เหตุและผล นะ แล้วก็อาจจะมีความต้องการทะยานอยาก มากเกินไป โดยที่ไม่ได้ดูเหตุและผล นะไม่ได้ดูปัจจัย เนาะจึงกระทำอะไรผิดยกตัวอย่างในเรื่องของการเงินเลยนะเมื่อวานนี้ได้คุยกับน้องคนหนึ่งนะ น้องก็ไม่ได้อยากรู้อะไรหรอกเนาะเรื่องการเงินผมก็พูดไปตามภาษาซึ่งผมก็พยายามจะบอกตัวเองว่าเฮ้ยกลับมาทำหน้าที่ของนายได้แล้วนะนั่นก็คือปล่อยให้เขาเป็นไปตามชีวิตของเขาเพราะว่าเราเอาสิ่งดีๆไปยัดเยียดอะไรให้เขาเท่าไหร่นะมันก็อาจจะไม่ใช่สิ่งดีสำหรับเขาเพราะเราไม่รู้ว่าเขาต้องการอะไร ถูกไหม เมื่อวานนี้ที่พูดถึงและเล่าให้น้องฟังนะฮะก็คือหนึ่งนะเล่าถึงความสำเร็จคนที่ประสบความสำเร็จนะเขาทำอะไรเขาใช้ชีวิตยังไงแล้วเขาคิดอะไร นะเสร็จแล้วมันมีที่มาที่ไปอย่างไรเราก็เล่าเล่าเล่าพูดไปนะฮะ เสร็จแล้ว น้องก็บอกว่าผมไม่ได้เป็นอย่างนั้นก็ใช่ แน่นอนเลยนะเสร็จแล้ว น้องเขาก็มองในอีกรูปแบบหนึ่งซึ่งผมก็ ย้ำ เอามาย้ำตัวเองนะแล้วก็เชื่อแล้วก็มั่นใจโคตรๆขึ้นมาอีกนั่นก็คือ คนเรานะจะเป็นส่วนหนึ่งของค่าเฉลี่ย ที่เราเติบโตมานั่นคือ เหตุการณ์ฝังใจนะ คำพูด ฝังใจ แล้วก็ การ เป็นอยู่หรือ สถานะของพ่อแม่ นะ เป็นยังไงเราก็จะเป็นอย่างนั้นนะมันก็จึงมีคำพูดหนึ่งว่าลิงเห็นอะไรลิงก็ทำตามตามนั้นนะคนคนก็เหมือนกันนะคนก็ไม่ต่างกันเท่าไหร่หรอกผมมั่นใจนะคนก็ไม่ต่างกันเท่าไหร่หรอกนะเมื่อลิงเห็นอะไรลิงก็ทำตามนั้นนะเป็นธรรมดานั่นคือการเรียนรู้ของเขา นะและเราได้ได้ เห็นการกระทำนะหรือว่า เหตุการณ์ฝังใจที่เรามีมาแต่เด็กเนาะเราก็จะเข้าใจตามนั้น เนาะ และทีนี้มันอาจจะเกี่ยวและไม่เกี่ยวด้วยนะเพราะว่าผมดึงเรื่องราวมาแต่ละแต่ละอย่างที่เอามารวมกันวันนี้มันเป็นเวลาสั้นๆนะแล้วผมไม่ได้เป็นนักทำการบ้าน ร้อยเปอร์เซ็นต์ หรอกนะแต่ผมจะตีความและสรุปตอนนี้เลยเนี่ยนั่นก็คือจงมอง ดูทุกสิ่งด้วยสายตาของผู้กระทำผิดแล้วจะทำให้คุณ เปลี่ยนไป นะเพราะว่าหนึ่งสายตาผู้กระทำผิด นะจะไม่เข้าใจ นะแล้วผู้กระทำผิด จะไม่ได้ตั้งใจ นะ ไม่ได้ตั้งใจนะ ผู้กระทำผิด จะคิดว่าตัวเองถูกก็เลยทำสิ่งนั้น นะ เลยทำสิ่งนั้นอย่างเช่นขับรถเฉี่ยวกันเนี่ยนะมันจะมีผู้หนึ่งกระทำถูกและผู้หนึ่งกระทำผิดถูกไหมส่วนใหญ่คนที่กระทำผิดจะ ไม่ ได้ตั้งใจหรอก นะแล้วก็ เกิดจาก เขาคิดว่าเขาถูก นะ ก็จึงเกิดเหตุการณ์ขึ้น แต่ถ้าเรามองด้วยสายตาของเขาเราจะเข้าใจและเราก็จะไม่กระทำผิด นะโดยปริยายง่ายๆเลยไหม ตีความง่ายๆเลยนะอันนี้ก็ยก เล่มนี้มาให้ดูอีกนะฮะวันที่สิบสองมีนานะ The Daily Stoic นะก็ได้บอกไว้ผมก็ นั่งอ่านแล้วก็ งงแล้วก็ฉันควรจะเป็นคนกระทำผิดเหรอนะ แต่พออ่านแล้วแล้วมานั่งตีความแล้วก็มานั่ง คิดเรียบเรียงย้อนกลับไปย้อนกลับไปมองย้อนกลับไป นะ เราก็เป็นผู้กระทำผิดมาหลายเรื่องนะแล้วสิ่งที่เรากระทำผิดนะสวัสดีครับคุณมาลีสิ่งที่เรากระทำผิด มันเกิดจากความที่หนึ่งไม่ได้ตั้งใจ นะคนกระทำผิดไม่มีใครตั้งใจหรอกเชื่อเลยนะ แต่ผมไม่ได้พูดถึงการให้อภัยหรือการอะไรตามตัวบทกฎหมายผมไม่ได้พูดถึงเรื่องนั้นนะ ผมพูดถึงว่าคนกระทำผิดเนี่ยไม่ได้ตั้งใจหรอก ถ้าตั้งใจก็จะไม่ทำอย่างนั้น แน่นอนไหม ชัดเจนไม่ว่าเรื่องอะไรไม่ว่าเรามองสิ่งใดไม่ว่าเรามองสิ่งใดนะ เราก็จะไม่ตั้งใจหรอกถ้าเราตั้งใจมันจะไม่เกิดขึ้นเนาะ กับสองนะคนที่กระทำผิดมักจะคิดว่าตัวเอง ถูกแล้ว และก็จะไม่ได้เรียนรู้ศึกษาสิ่งอื่นๆเพิ่ม นะ เมื่อวานนี้ผมมาให้น้องนะ สอง keyword สอง key นะสอง key ที่ให้น้องไปแพงมากด้วยนั่นก็คือ key แรกก็คือใช้กฎหนึ่ง สอง เจ็ดเพื่อนๆที่ดูอยู่นะติดตามผมมานานจะรู้ว่าผมใช้กฎหนึ่ง สอง เจ็ดซึ่งผมสร้างขึ้นมาเองนั่นก็คือใช้ เก็บนะ สิบเปอร์เซ็นต์ เก็บ สิบเปอร์เซ็นต์ ใช้หนี้ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ และอีก เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ใช้ให้เกลี้ยงฮะนั่นคือ key นะที่แพงมากอันที่หนึ่งกับอันที่สองนั่นก็คือแก้วสามประการอันนี้ต้องบอกว่าเป็นของดร.นิเวศนะ ก็เอามาแก้ได้นะแต่เราให้เขาไปแล้วแต่น้องอาจจะไม่ได้เอาหรอกเพราะว่าการการที่เขาระหว่างดูกับเราเอ่อฟังคุยเราไปด้วยเขาก็ถ่ายโทรศัพท์ของเขาเล่นอะไรไปเรื่อยแล้วก็ลองอืมอืมอืมนั่นมันก็ย้ำเตือนผมนะ คีย์คีย์ที่สองของดร.นิเวศนั่นก็คือแก้วสามประการ แก้วสามประการ แก้วดวงแรกนะตะเกียงดวงแรกนั่นก็คือ มรดกสมบัติเงินคุณมีหรือเปล่าเกิดมาเนี่ยมีหรือเปล่าถ้าเป็นลูกคนรวยคนมั่งมีคนมีอันจะกินอยู่ในครอบครัวที่ดีอยู่แล้ว ตะเกียงดวงแรกมันสุกสว่าง นะ แต่ถ้าเราอ่ะไม่มีตะเกียงดวงแรกมันยังไม่ติดเลย นะหรือแค่ริบหรี่ นะส่วนตะเกียงดวงที่สองนั่นคือความรู้ นะความรู้เรามีหรือเปล่าเรามีเท่าเขาหรือเปล่าคนที่มีตะเกียงดวงแรกนะทำให้ตะเกียงดวงที่สองมันสุกสว่างตามมาเพียงแต่ว่าจะใช้หรือไม่ใช้มันก็อยู่ในการมองด้วยสายตาของผู้กระทำผิด เราจะเห็น นะส่วนตะเกียงดวงที่สามทุกคนได้มาเท่ากันสุกสว่างมาตั้งแต่แรกเหมือนกันนั่นคือ อายุ หรือวัย สุขภาพ ได้มาเท่าๆกัน นั่นคืออายุ นะตะเกียงสามดวงกับ กฎหนึ่ง สอง เจ็ดนะจะทำให้คุณประสบความสำเร็จ นะฝากไว้เนาะฝากไว้ ไปแล้วฮะ